สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอมี่อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะมี่ก็อยู่ที่สนามบินซานดิเอโกนะคะ เรากำลังจะไปเรียก Uber นะ เพื่อที่ว่าเราจะไปที่ชายแดนนะคะ tijuana นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องเดินข้ามออกจาก airport มาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ เป็นส่วนของ share ride นะคะ ที่เราจะต้องไปเอ่อเรียก Uber ตรงนั้นนะ คนเยอะมากเลยนะคะตอนนี้ ถึงจุดที่เขาจะเรียก Uber นะ เขาจะมีแบบกำกับฝั่งนี้เป็น Uber ฝั่งนี้เป็น Lyft นะคะ เดี๋ยวเราต้องเรียก Uber เพื่อที่จะไปที่ Ysidro นะคะ ตอนนั้นคือจุดที่เราจะไปลงแล้วก็เดินข้ามจากชายแดนซานดิเอโกนะคะ เพื่อที่จะไปที่ tijuana นะคะ คือคนเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ถ้านั่งจากใน downtown ซานดิเอโกมานะ ก็คือสามารถจะนั่ง train ด้านหลังนะคะ มาที่มาที่นี่ได้เลยนะ มาที่ชายแดนได้เลยนะ แต่ว่าเรามาจากสนามบินเราก็เลยเลือกที่จะขึ้นเอ่อ Lyft มาแทนนะคะ ก็คือเมื่อกี้นี้เรียก Uber อยู่สองสามคันแล้วก็โดน cancel ก็เลยแบบเรียก Lyft Lyft คือมาเลยจ้าสี่นาที แต่ว่าแพงกว่า Uber สิบเหรียญนะคะ จากจุดที่ Lyft ปล่อยเราลงนะคะ ตรงตรงถนนนะ เดินมาที่ชายแดนไม่ไกลเลย คือแบบใกล้มากๆนะคะ แล้วก็วันนี้คือคนไม่เยอะด้วย แปลกเพราะว่าเป็นวันหยุดวันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดก็เลยคิดว่าคนจะแบบพุ่งพลุกพล่านพลุกพล่านมากกว่านี้นะ แต่ว่าแบบคือคนไม่ได้เยอะเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็เอ่อเดินข้ามไปสบายๆนะคะ นี่ก็เรากำลังจะเดินเข้าไปด้านในนะอยากจะให้ดูบรรยากาศนะ คนไม่เยอะจริงไหมโล่งเชียวเห็นไหม ทางเดินก็จะประมาณนี้นะ จากสนามบินซานดิเอโก airport นะคะ มาที่ชายแดนเนี่ยก็ประมาณ สามสิบ นาทีนะ นี่ค่ะเราถึงแล้วด้านหน้านี้นะคะ ก็คือจะเข้าประเทศเม็กซิโกแล้วนะ จะเข้าไปไม่รู้ว่าถ่ายได้หรือเปล่านะคะ ไป We have to push it. เข้ามาแล้วคือออกไม่ได้แล้วนะจ๊ะ one way นะคะ ออกมาแล้วนะคะ ด้านหลังคือประตูที่ออกมานะคะ ใช้เวลาในการข้าม border สองนาที แต่ที่นานคือแวะฉี่ <laughs> ข้างในมีห้องน้ำนะคะ แต่ว่าเสียคนละหนึ่ง ยู เอส นะคะ หรือว่า สิบ เปโซนะคะ จริงๆ สิบ เปโซมันแค่ ห้าสิบ เซนต์เองนะ แต่แบบเขาก็แบบชาร์จหนึ่ง ยู เอส นะคะ แต่แบบเราเราแบบมัวแต่แบบมองหามองหาเงินอะไรเงี้ย แล้วทางแบบเจ้าหน้าที่เขาก็เดินมา เขาก็เอาเหรียญมาหยอดให้เรา ก็เลยได้เข้าไปฉี่ฟรีนะคะ ไม่เหมือน border เลยเนาะ ด้านหลังอะเดินออกมาเหมือนกับเดินออกมาจากห้องห้องหนึ่งอะซึ่งแบบเป็นห้องโถงใหญ่ๆอะไรเงี้ย มีเครื่องสแกนเครื่องเดียวอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็แค่เช็คพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ถามว่ามากี่วัน เราก็บอกว่าอ๋อเรามาแบบสามวันอะไรเงี้ย เขาก็แบบโอเคไปได้จบแป๊บเดียวจ้า ใช้เวลาแบบสองนาทีจริงๆอะคือแบบสั้นมากอะก็ตอนนี้อยู่ฝั่ง tijuana แล้วนะคะ ประสบการณ์ cross border แบบเดินเท้าเข้ามาก็สบายๆนะ ไม่คนไม่เยอะ แล้วก็ขั้นตอนไม่วุ่นวายนะคะ ก็เผื่อใครอยากจะมานะคะ มาทางรถก็ง่ายเหมือนกันนะมี่เคยมาเคยขับรถเข้ามาที่ tijuana ครั้งหนึ่ง ขาเข้าคือแบบเร็วมากเหมือนกัน แต่ขาออกนี่คือรอคิวนานมากจ้า ขาออกก็คือแบบรถติดแบบนานมาก สามสี่ชั่วโมงอยู่บนรถนะคะ กว่าจะถึงคิวเรานะคะ หวังว่าขากลับเข้าอเมริกาจะจะโอเคนะ เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าขาเข้าอเมริกาเนี่ยขั้นตอนจะเหมือนกันไหมนะคะ แล้วก็จะรอนานแค่ไหนนะคะ ไปค่ะ เข้าทางเดียวออกทางเดียวจ้า ว้าว Hola โอเคเข้าทางเดียวออกทางเดียวนะคะ อันนี้คือป้ายที่เขาบอกว่าไป downtown tijuana เราคิดว่าเราจะเดินใช่ไหมโอเค สรุปไม่ได้แท็กซี่นะคะ เราจะเดินไปนะจ๊ะ คือเราดูในอีกวิดีโอหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าเดินไปแค่สิบห้านาทีเองก็ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบเดี๋ยววันนี้เราจะลองเดินกันนะ เดี๋ยวจะให้ดูสองด้านนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ คือด้านหลังก็จะเห็นแบบแท็กซี่จอดรอคิวกันอยู่ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ มาเรียกแบบแท็กซี่ไหมแท็กซี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะบอกว่าไม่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 เราจะเดินนะคะ วันนี้เราจะเดิน เรามีเวลา เพราะว่ากว่าจะเช็คอินก็บ่ายสามนะ ตอนนี้เพิ่งจะแบบบ่ายโมงนะคะ ก็ไปค่ะ เดินไปค่ะ ระหว่างทางที่เราเดินไปนะคะ เราก็จะผ่านสะพานตรงนี้นะ เราก็จะเห็นว่า อันนี้คือรถที่กำลังจะข้ามไปฝั่งอเมริกานะคะ คือทุกวันเนี่ยก็คือจะอย่างนี้เลย คือจะติดมากนะ ครั้งที่แล้วเคยมาแล้วก็ขับรถมานี่แหละแหงกอยู่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็จะผ่านด่านได้นะคะ ครั้งนี้เราก็เลยตัดสินใจเดินข้าม เดินข้ามมาดีกว่านะ วันนี้เรามาลองเดินดูเองแล้วก็จะได้รู้ว่าเดินทั้งหมดกี่นาทีจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ downtown แล้วนะคะ แต่ว่าเป็น edge of downtown นะ เข้ามาในร้านอาหารแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้สั่งอาหารเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็สั่งพวกทาโก้ไปนะ ก็คือแบบอาหาร local ของเขาเลยนะคะ ก็จะเล่าให้ฟังนิดนึงระหว่างที่รออาหารนะคะ ก็ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเราจะเดินมาใช่ไหมแต่แบบว่าพอเช็คใน Google Map แล้วเดินประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็เราก็เช็คไปที่ Uber ว่าแบบเออถ้าเราแบบนั่ง Uber มาเนี่ยจะกี่นาทีก็ประมาณแบบ ห้าหก นาที ก็เลยตัดสินใจแบบเรียก Uber ดีกว่า แล้วก็แบบอยู่ดีๆ Uber ก็ส่ง discount code มาให้ ห้า ดอลลาร์ สรุปเราจ่ายค่าค่า Uber จาก border มาที่ร้านอาหารเนี่ยนะคะ ในเขาบอกว่าเป็นแบบ downtown นะ เหมือนกับว่าเป็น edge of downtown คือแบบขอบขอบ downtown เนี่ยนะคะ แต่ว่าร้านเนี้ยคือเป็นร้านร้านเด็ดที่ Uber driver เขาแนะนำมานะคะเอ่อก็ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะ แล้วก็เราจ่ายไปแค่ หนึ่งจุดแปดแปด เหรียญนะคะ ไม่ถึง สอง เหรียญนะที่เราจ่ายไปนะคะ ก็ถือว่าโคตรคุ้มอ่ะ <laughs> เราก็เลยเออมา Uber ดีกว่าเว้ยจะเดินทำไมให้เมื่อยตั้ง ยี่สิบ นาที แล้วก็แบบจ่ายไม่ถึง สอง เหรียญอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็ Uber driver ก็ดีมากนะ ก็ให้เบอร์ส่วนตัวนางมานะคะ นางบอกว่าจะไปไหนเรียกนางนะ เดี๋ยวนางมารับอะไรอย่างงี้ ก็เลยเอ่อนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลองโชริโซร้านนี้นะคะ ว่าจะอร่อยสมคำแนะนำหรือเปล่านะคะ แล้วก็สั่งนี่ด้วย อันนี้คือเห็นไหม tamarindo เป็นน้ำมะขามนะคะ เห็นแล้วก็อยากลองเลย ก็มาแล้วรวดเร็วมาก Quesadilla chorizo with cheese นะคะ What do you have?
And where is
What do you have?
uh Sega Sadia?
Quesadilla asada?
Yeah.
Oh, okay. อืมจะบอกว่า quesadilla chorizo ที่นี่ แปลกไปจากที่เคยกินที่ซานโฮเซนะคะ แต่ว่าอร่อยอ่ะ อร่อยตรงไหนรู้ไหมอร่อยตรงเนี้ย red sauce โคตรเผ็ดอะแต่อร่อยมาก แล้วก็มี sour cream นะคะ อันนี้ sour cream เห็นไหมอ่ะ sour cream กับ red sauce คือโคตรเด็ด อันนี้คือชอบมากแต่แบบแอดนันกินไม่ได้นะนางบอกเผ็ดมาก <laughs> นางบอกกินไปแล้วแต่ก็บ่นเผ็ดเผ็ดเผ็ดนะแต่แบบเราชอบจะบอกว่าเหมือน downtown เขาก็จะเหมือนเหมือน เหมือนแบบโซนตลาดบ้านเราอ่ะโอ้รู้สึกจะเหมือนแบบโซนตลาดบ้านเราอ่ะ homeless เยอะ แล้วก็มีพวกแบบ prostitution ด้วยนะคะ เราก็จะเห็นแบบผู้หญิงมายืน อยู่เรื่อยๆอืม ฝั่งโน้นไม่รู้เห็นหรือเปล่าในกล้อง คือเหมือนเดินไปที่ไหนก็เหม็นฉี่ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Walking Street แล้วนะคะ ที่เขาขายของ local นะคะ เห็นกลุ่มวงดนตรีด้านหลังไหม ครั้งที่แล้วเราก็มากินข้าวแถวร้านอาหารแถวๆนี้นะคะ เขาก็จะมาแบบ เล่นดนตรีให้ฟังนะ จำไม่ได้แล้วว่าว่าเขาคิดเท่าไหร่ แต่ว่าแบบเขาก็จะบอกราคาว่าแบบเออประมาณนี้อะไรเงี้ย เราก็โอเค เพื่อบรรยากาศในการอรรถรสในการกินข้าวนะคะ ขายของกันเก่งเหลือเกิน
Probably with accent.
อ๋อ คือนอกจากพวกของ handmade ที่เขาขายสองข้างทางแล้วนะคะ แล้วก็พวก building ด้านหลังอ่ะ ก็จะเป็นแบบบาร์ เป็นแบบ bar and restaurant นะคะ ก็บอกว่าที่นี่ร้านขายยาเยอะมากนะคะ เหมือนกับยาที่นี่ถูกแล้วก็มียาที่แบบ ไม่ได้ขายทั่วไปใน ยู เอส อะหมายความว่าอย่างเช่นพวก พวกเอ่อ anti antibiotic อะ มันก็คือจะต้องเป็น prescribe only ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรามาซื้อที่ที่เม็กซิโกก็คือว่าร้านขายยาเขาก็ขายกันเป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่ก็เลย มี ร้านขายยาเยอะมาก ได้ร้านแล้ว
Oh yeah, what do you want to drink?
มาการิตา
Margarita.
อยู่เม็กซิโกก็ต้องดื่มมาการิต้าสิคะ
Distancia, tan solo quedé de alcanzarte.
คือคนที่นี่นี่เขาแบบมีดนตรีในหัวใจมากเลยนะ ตอนนี้อยู่ใน sport bar นะ บนถนน บนถนน Avenida
Good.
Avenida
Start with uh,
Revolucion นะคะ
do you want some gin tonic?
Yep.
Gin tonic? The gin tonic? Yeah. And
มานั่งก่อน มานั่งฆ่าเวลาก่อนกลับโรงแรม
Está bien.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ มี่ก็อยู่ที่ Playa de Tijuana นะคะ หรือว่า Tijuana Beach นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะ พาไปดูนะ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ จะมีป้ายสัญลักษณ์ของ Tijuana นะคะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าว่าว่าเป็นสุดเขตรั้วที่โดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์ เป็นคนสร้างเขาเรียกว่าอะไรเป็นรั้วที่เป็นแบบเอ่อ กั้นระหว่างเม็กซิโกกับ อเมริกานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนั้นที่แบบรั้วเนี่ยมันจะแบบยาวลงไปในทะเลเลย อันนี้คือ บรรยากาศของ Playa de Tijuana นะคะ มีกางร่มให้นั่งด้วย เหมือนบ้านเรา คือ tijuana ก็ไม่ได้มีแบบ ที่พัก เอ่อ ที่สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ก็จะมีจุดสำคัญสำคัญ เอ่อ ที่คนที่เขามานะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งเหมือนกันนะ เดี๋ยว ด้านหลังนี้ที่เห็นก็คือเป็นจุดสิ้นสุด ของกำแพงกั้นชายแดนเม็กซิโก ยู เอส เอ นะคะ ที่ tijuana นะคะ ก็ อันนี้มันก็จะขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆนะ แต่ว่ามันก็จะมาสุดที่ในน้ำนะคะ คือ ปีที่แล้วมีเอ่อคนกลุ่มหนึ่งนะ ที่อ่านข่าวมาก็คือมีคนกลุ่มหนึ่งเขาพยายามว่ายข้ามไป แต่ก็ ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีคนจมน้ำเสียชีวิตด้วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหมือนกันนะ คือคนเม็กซิกันนะเขาก็พยายามที่จะแบบ เข้าไปหา งานทำที่อเมริกาเพื่อแบบนะค่าเพราะว่าแบบค่าแรงที่นี่นะคะแบบวันวันหนึ่งเนี่ยก็ ต่อวันเนี่ยอยู่ที่สิบสี่เหรียญแต่ว่าที่ฝั่งอเมริกาแค่ข้ามฝั่งไปอ่ะชั่วโมงละสิบสี่เหรียญก็คือห่างกันลิบลับเลยดังนั้นน่ะคุณภาพชีวิตของคนที่นี่ก็จะแบบแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะ ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาอะไรกินกันนะคะ เป็น คิดว่าจะกิน local food again today ซึ่งก็หนีไม่พ้นทาโก้นะจ๊ะ โอ้ยปิ้งเยอะมาก
Yes.
โอเค I want fish taco อันนี้คือร้านที่เราจะมากินกันนะคะ
Here's the service.
Thank you.
Thank you.
Ready?
Okay.
I've been giving to you the
Tijuana.
What do we have here? อันนี้แอดนันสั่งทาโก้อาซาด้านะคะ นางก็กำลังผักอยู่จ้า Is that fish?
Sí.
Fish? อ๋อ ดิฉันสั่ง fish taco นะคะ นางก็ทอดอยู่จ้ะ น้ำมันดำปี๋เลยค่ะ ดูหม้อทอดก็รู้แล้วว่าอร่อย น้ำมันดำเมี่ยมเลย <laughs> นี่เรา นั่งกินกันตรงนี้นะคะ Hello.
En un camión pa' Sonora, yo iba cansado y con sueño, cuando subió una señora con unos ojos.
Gracias. Bye. Okay, Adnan.
Uh, yeah.
I want my sweet. My churros. กินของคาวเสร็จก็ต้องกินของหวานต่อนะคะ จะบอกว่าทาโก้เขาก็ใช้ได้นะ แต่แบบ plain มาก แล้วก็เอาหัวหอมกับ cilantro มาเสิร์ฟทีหลัง Nice. นางทอดใหม่ๆร้อนๆเลยจ้ะ fifty pesos ประมาณ How much is fifty pesos?
Two dollars fifty cents.
Two dollar fifty cents. โอเค ประมาณสองเหรียญห้าสิบนะคะ
Con loza y metí baños, metimos para allá para que
โอเค ได้มาแล้ว Gracias.
Thank you, bye.
Gracias. ได้มาแล้วนะคะ อันนี้ fifty pesos นะคะ โอ้ย it's hot hot.
Yeah, it's always long. Do you want to use it with this one?
Mm. Yep.
Uh-huh.
Please.
Yeah.
Thank you, honey.
You don't want the rest?
Let me try first.
Uh-huh.
ร้อนอะชอบ อร่อย very crispy.
Very religious. So everywhere they see, you see the Jesus.
ด้านหลัง ด้านหลังเขาถ่ายละครกันอยู่ค่ะ ไม่รู้เรื่องอะไร เราฟังเขาไม่รู้เรื่องเลย อันนี้คือตรงถนนตรง Tijuana Beach นะคะ ก็กินเสร็จแล้วอิ่มมาก จะบอกว่าเมื่อกี้เอาชูโรส คือแบบมันเยอะมากไงเราก็เลยเอาไปแชร์ให้กับหลานที่เมื่อกี้เรากินทาโก้ด้วย สองสามคนนั้นนางก็แบบขอบใจใหญ่เลย <laughs> จะบอกว่าชูโรสที่เจ้านี้อร่อยมากกรอบ รสชาติดีนะคะ กินไปสองชิ้นก็จุกแล้วจ้ะ ก็เดี๋ยวจะเข้าโรงแรมนะคะ ไปล้างหน้าล้างตานิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปที่ Avenida Revolucion again นะคะ เพื่อที่ว่าจะไปกินดินเนอร์ที่นั่นนะคะ เรา book ไว้ที่ Hotel Caesar นะ หลังจากที่เราจะไปกินข้าวเราจะไปเที่ยวผับต่อนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงนะ ไว้เจอกันค่ะ